มวยจบผมไม่จบสรุปหลังเกมโดยใหญ่ลำนารายณ์ และในคลิปนี้ครับเราจะมาสรุปหลังเกมการชกในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่ 103 เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 4 เมษายนที่ผ่านมาจากสนามมวยเวทีลุมพินีผู้นำในรายการครับ muaythai ในพิกัด 147 ปอนด์กุหลาบดำสจเปียกอุทัยครับโคจรมาเจอกับคู่ต่อสู้ชาวตุรกีเฟอร์ซานซีเซกโดยเกมการชกก่อนที่จะทำการแข่งขันครับที่มุมของนักชกตุรกีมียอดมวยระดับตำนานอย่างชิงกิสอาราซอฟมายืนให้กำลังใจที่มุมด้วย และเกมการชกของมวยคู่นี้จบเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับเมื่อกุหลาบดำครับได้จังหวะเตะขาหน้าครับก่อนจะบวกหมัดซ้ายหมัดเดียวเท่านั้นเองครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกทางด้านของเฟอร์ซานซีเซกเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเอง ในโลกโซเชียลครับก็ยอมรับครับว่านี่คือหมัดที่เด็ดขาดที่สุดในค่ำคืนนี้อย่างไม่ต้องสงสัย และไม่แปลกใจเลยครับที่แฟนๆมวยในโลกโซเชียลครับต่างยกย่องว่ากุหลาบดำครับคือฝันร้ายของฝรั่งสมกับฉายาซ้ายอุกกาบาต และนอกจากแฟนๆในโซเชียลจะชื่นชมครับแม้กระทั่งดาราหนังผู้ใหญ่อย่างเลลินแบ็กก็ยกย่องว่านี่เป็นหมัดที่เด็ดขาดหมดจดจริงๆ หลังเกมการชกครับกุหลาบดำเล่าให้เราฟังว่ามั่นใจมากครับเพราะหมัดซ้ายที่ปล่อยออกไปดอกนั้นๆต่อยได้เต็มสุดเหยียดสุดหมัดจริงๆพลังหมัดอำมหิตแบบนี้คิดว่ากุหลาบดำครับชกกับใครมันที่สุดครับคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ ส่วนคู่รองในรายการครับ muaythai ในพิกัด 119 ปอนด์ครับวัชรพลพีเคแสนชัย muaythai ยิมเจอกับมังกรบูมเด็กเซียนคู่นี้ครับต่างฝ่ายต่างแลกหมัดกันอย่างดุเดือดก่อนที่วัชรพลครับจะได้จังหวะต่อยหมัดซ้ายตัดลำตัวของมังกรครับส่งร่างของมังกรลงไปนอนกุมสะดือครับแพ้น็อกในยกที่2นี่เองครับด้วยเวลา1นาที52 วินาที วัชรพลครับก็เป็นอีกหนึ่งนักชกครับที่น่าสนใจน่าจับตามองมากๆครับเพราะปัจจุบันครับวัชรพลพีเคครับทำการแข่งขันในศึก ONE ลุมพินีมาแล้ว4ไฟชนะรวดทั้ง4ไฟครับแถมเป็นการชนะน็อกทั้งหมดครับเริ่มจากการชนะน็อกทางด้านของเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีในยกแรกชนะน็อกดานิล่าวาซิลิคินในยกแรกครับนักชกรัสเซียด้วยนะแล้วก็ชนะน็อกทางด้านของไม้ซางคำสอยิ่งเจริญการช่างในยกแรกและไฟล่าสุดครับชนะน็อกมังกรบุมเด็กเซียนในยกที่2นะครับเรียกว่า4ไฟหลังในรายการ ONE ลุมพินีนี่เจ้าตัวชนะน็อกหมดลาบคาบเรียกว่าน่าจับตามองจริงๆครับสำหรับนักชกกำปั้นหนักอย่างวัชรพล muaythai ในพิกัด 128 ปอนด์ครับพันศักดิ์ววรรณทวีเจอกับพลังบุญวสันใต้คู่นี้ครับพลังบุญได้จังหวะกดทางด้านของพันศักดิ์หล่นนับ8ในช่วงปลายยกแรกหลังจากนั้นครับพลังบุญก็ชกประคองเกมครับครบ3ยกครับกรรมการจะรวมคะแนนและชูมือให้พันศักดิ์ซึ่งเป็นฝ่ายโดนนับนะครับในยกแรกครับพลิกชนะคะแนนไปแบบเหลือเชื่อ แน่นอนครับชูมือสวนความรู้สึกแบบนี้มีดราม่าอย่างแน่นอนครับเพราะโดยธรรมเนียมในรายการ ONE ลุมพินีครับมองว่านักมวยที่ได้นับครับโอกาสที่ต่อยครบ3ยกจะชนะคะแนนครับมีอยู่สูงนักชกที่เสียนับครับก็ส่วนมากก็จะแพ้คะแนนนะครับและก็เป็นไปได้ว่าคะแนนของมวยคู่นี้ครับอันนี้เท่าที่เราประเมินนะครับคะแนนของกรรมการทั้ง3ท่านออกสกอร์เสมอครับอาจจะเสมอในสกอร์ 48-48 นะครับก่อนที่กรรมการ1ท่านครับจะให้คะแนนเสียงชี้ขาดครับชี้ไปทางพลังบุญ1ท่านครับอีก2ท่านที่เหลือมองว่าพันศักดิ์ครับแม้ว่าจะโดนนับก็จริงซึ่งจริงแล้วโดนนับเนี่ยจะถูกพิจารณาเป็นอันดับแรกแต่เขามองว่านะครับเขามองว่าพันศักดิ์2ยกหลังที่เหลือนะครับขยันมากๆครับขยันจนกระทั่งกบลูกนับที่เสียไปนะครับก็เลยชี้ขาดให้ทางด้านของพันศักดิ์เป็นฝ่ายชนะไปนะครับฉะนั้นครับในไฟนี้ก่อนที่จะชูมือครับเจ้าตัวยอมรับว่าแพ้แน่ๆแต่พอกรรมการชูมือให้ชนะก็งงครับแต่ก็ดีครับและก็มองว่าที่กรรมการมองว่าให้ตัวเองชนะคงจะเป็นเพราะลูกขยันในยกที่2และยกที่3ก็เป็นไปได้ แฟนๆคิดว่ามวยคู่นี้ชูได้ถูกต้องไหมครับพันศักดิ์ควรจะชนะหรือจริงๆแล้วมวยได้นับอย่างพลังบุญควรจะชนะมากกว่าคอมเมนต์กันเข้ามาครับ muaythai ในพิกัด 128 ปอนด์ครับวอเตอร์กอนคัสเวสจากบราซิลเจอกับซาเวียกอนซาเลสจากสเปนครับคู่นี้ผลการชกครับซาเวียแม้ว่าจะเดินขยันออกอาวุธอย่างต่อเนื่องก็จริงครับแต่โดนน้อยครับในขณะที่วอเตอร์กอนคัสเวสครับดักโต้เน้นๆเนื้อๆแต่ก็ถอยมากไปนะครับครบ3ยกครับกอนคัสเวสจากบราซิลเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปวันนี้ครับผู้ชนะอย่างกอนคัสเวสครับโดนแฟนๆมวยตำหนิครับว่าหนีมาก hit and run อ่ะหนีเหมือนบ้านไฟไหม้อ่ะหนีจนแทบจะไปอยู่บราซิลอยู่แล้ว แล้วก็ยอมรับนะครับว่ากอนคัสเวสเป็นนักชกที่ชกในเกมตั้งรับดีมากๆครับ โดยเฉพาะหมัด 1-2 นี่ออกรบกวนทำลายจังหวะตลอดครับ อยู่ใกล้ๆก็มีกอดมีรัด มีจังหวะทำให้คู่ต่อสู้ล้มเสียหลักตลอด ขนาดรถถังครับ ซึ่งเคยปะทะกับวอเตอร์กอนคัสเวสมาแล้ว ยังปวดกระบาลครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าชกในรูปแบบเนี้ยชกในทรงเนี้ยนักชกชาวบราซิลคนเนี้ยชกได้ดีครับ ชกได้เก่ง แต่ชกแบบนี้ทรงแบบนี้แฟนๆมองว่าไม่มีเสน่ห์ชวนให้ติดตามครับแฟนๆมวยเห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับ muaythai ในพิกัด 113 ปอนด์ครับเหิน NF ลูกสวนครับแลกอาวุธกับฟ้าจรัสซอเดชพันธ์อย่างดุเดือดก่อนที่เหินครับออกแข้งได้ถนัดถนีรุนแรงหนักหน่วงกว่าจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเป็นเอกฉันท์ muaythai ในพิกัด 119 ปอนด์ครับเสือจันทร์สออิสระโชติน้องใหม่นะครับเป็นฝ่ายกดทางด้านของเพชรตาเสือสีโอปอหล่นนับสั้นนับยาวครับก่อนจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแบบเป็นเอกฉันท์ คู่เอกในช่วงภาคอินเตอร์นะครับ muaythai ในรุ่นแบนตัมเวทพิกัดไม่เกิน 145 ปอนด์ครับ อวตารพีเคแสนชัย muaythai ยิมเจอกับเอนดูเออร์วิงจากสหรัฐอเมริกาคู่นี้ครับอวตารเสียเปรียบรูปร่างครับ แต่ก็เป็นฝ่ายขยันครับ เดินไล่ชนไล่ฟัดเดินไล่บทไปเรื่อยครับ สุดท้ายครับกรรมการเห็นใจในความพยายามครับ ชูมือให้อวตาร PK ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอนดูเออร์วิงไปแบบเป็นเอกฉันท์และแน่นอนครับในโลกโซเชียลคู่นี้ก็แฟนๆมวยมองว่าอวตารครับไม่น่าจะชนะครับ เพราะดูว่าแม้ว่าจะเดินก็จริงครับ แต่เดินไปโดนอาวุธครับ แถมอาวุธที่ออกมีน้อยมาก ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับครับว่าเกมการชกในไฟต์นี้ชกได้ไม่ดีเท่าที่ควรครับ เพราะว่าอืดเนื่องจากหายไปนาน ส่วนที่หายไปนานก็เพราะว่าในโลกโซเชียลครับตำหนิติเตียนเจ้าตัวเหลือเกินครับ บางคนก็ไล่ให้เจ้าตัวเลิกครับทำให้เจ้าตัวรู้สึกนอยๆครับเบื่อๆกับเกมการชกมวย ในไฟต์นี้ที่กลับมาก็เป็นเพราะว่าลูกพี่ครับเสี่ยแขกพยายามจะผลักดันพยายามจะกระตุ้นอย่างต่อเนื่องทำให้เจ้าตัวตัดสินใจกลับมาชกอีกครั้งหนึ่ง muaythai ในพิกัด 147 ปอนด์ครับฮาคิมบาจากฝรั่งเศสครับตบหมัดฮุกเอาชนะน็อกบุญเลิศสอบุญมีฤทธิ์ในยกแรกด้วยเวลา2นาที45 วินาที muaythai ในพิกัด 123 ปอนด์ครับเฟสแอราวันต่อยหมัดตัดลำตัวเอาชนะน็อกย่างดำจิตเมืองนนท์เพียงแค่ยกแรกด้วยเวลา1นาที18 วินาที หลังเกมการชกครับซอเอดูเหมือนจะไม่พอใจฟอร์มการชกของยางดำเป็นอย่างมากครับซอเอผู้จัดการครับโพสต์ในโลกโซเชียลถามว่ากลับไปหาตัวตนให้เจอครับว่าเราเป็นมวยอะไรมวย5ยกหรือมวย3ยก คิกบ็อกซิ่งหญิงรุ่นอะตอมเวทพิกัดไม่เกิน115 ปอนด์ครับจีเชงฟิบิโลจากฮ่องกงครับชนะคะแนนฟูยุกะจากญี่ปุ่น MMA ในรุ่นแบนตัมเวทนะครับลูคัสกานินจากอาร์เจนตินาครับสาวหมัดข้างเดียวครับใช้เวลาเพียงแค่30 วินาทีของยกแรกเอาชนะน็อกอาริซอนนูเนสจากบราซิลและ MMA คู่แรกในพิกัดรุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์ครับเอสซอนมาชาวานจากแอฟริกาใต้ครับหมุนตัวศอกกลับทางด้านของฟิตบิอาตันจากฟิลิปปินส์จนหน้าผากแตกครับสุดท้ายครับกรรมการยุติการชกครับให้ทางด้านของนักชกชาวแอฟริกาใต้มาชาวานเป็นฝ่ายชนะแตกในยกที่2ด้วยเวลา35 วินาทีและนี่ครับคือทั้งหมดในศึก ONE ลุมพินีครั้งที่103ประจำวันศุกร์ที่4 เมษายนนี้ครับแฟนๆชอบมวยคู่ไหนครับซึ่งชกได้ถูกใจประทับใจกันบ้างหรือนักชกคนไหนฟอร์มโดดเด่นจนน่าพูดถึง ฝากแฟนๆคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับและถ้าชอบในคอนเทนต์ของเรามวยเด็ด789ฝากติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางสวัสดีครับ